กลับมาแล้วเหรอ ดูนี่สิคะฟูคุง ลูกของเราเขาน่ารักสุดๆเลยล่ะ แหม ฟูคุงก็ กลับมาแล้วเหรอคะที่รัก จะทานข้าวก่อนอาบน้ำก่อน หรือว่า ก่อนดี อืม พยายามตื้อขนาดนี้ฟูทาโร่ก็ไม่สนใจเราสักทีเลย ถ้างั้นลองเจอนี่หน่อยดูสิ จะยอมสนใจกันขึ้นมาไหม
เฮ้ ยิมิคุมันส่งอะไรมานะ อือหือ ของโคตรดี
ร้อนจัง ก็แล้วทำไมหล่อนไม่เปิดแอร์ล่ะ เดินไปหยิบรีโมทให้ทีสิ ทำไมต้องเป็นฉันเดินไปหยิบมาให้ล่ะยะ ไปหยิบเลย อ่าและที่อิสกิบอกว่าคุณคือปีศาจจอมขโมยจูบน่ะ มันหมายความว่าไงคะ ฟูทาโร่
เอ่อ ฉันไม่รู้อะไรทั้งนั้น
กลับมาแล้วเหรอคะ นายท่าน จ้องอะไรกันล่ะข้องใจหรือไงยะ กลับมาแล้วเหรอกะเวลาเดินมารับเธอตรงเป๊ะเลย ทำไมฉันถึงรู้ว่าเธอกลับมาถึงบ้านแล้วน่ะเหรอ พลังแห่งรักยังไงล่ะจ๊ะ
นี่อิซึกิ เธอน่ะ อ้วนขึ้นหรือเปล่าเนี่ย
ฮัลโหลคะ นี่ก็เริ่มปีใหม่แล้ว เลิกเล่นเป็นเด็กๆได้แล้วค่ะ
อ้วนขึ้นจริงๆด้วย